สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่คุ้นเคยกันดีนะครับ คือคำว่าบุญเนี่ยแหละครับ เราทำบุญกันบ่อย พูดถึงบุญกันเยอะ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเอ่อแก่นแท้ๆของมันคืออะไรกันแน่ ที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันส่งผลยังไงหรือว่าจริง ๆ แล้ว หัวใจของมันอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะมาลองสำรวจดูจากข้อมูลที่เรามีกันครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นคำถามที่ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ทำตามๆกันไป หรือเข้าใจไปในแง่มุมที่อาจจะยังไม่ครบถ้วนนัก วันนี้เราจะลองมาแยกแยะดูค่ะ ระหว่างตัวบุญจริง ๆ กับสิ่งที่เกี่ยวข้อง อย่างเอ่อผลของบุญหรือที่เรียกว่าอานิสงส์แล้วก็พลังที่อาจจะเกิดจากบุญหรืออานุภาพนะคะ รวมถึงอาจจะดูเรื่องความเข้าใจบางอย่างที่อาจจะคลาดเคลื่อนด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงนิยามเลยดีไหมครับ จากข้อมูลที่ดูมาเนี่ยเหมือนว่าบุญจริง ๆ แล้วไม่ใช่ของไม่ใช่ผลลัพธ์อะไรข้างนอกเลย แต่เป็นเอ่อความรู้สึกข้างใน หมายถึงความสุขความปีติยินดีที่มันเกิดในใจเรา เวลาที่เราทำความดีอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมาก ข้อมูลเน้นเลยว่าต้องแยกให้ออก ตัวบุญคือสภาวะทางใจนะคะ เป็นความรู้สึกอิ่มเอม ความผ่องใสเบิกบานที่เกิดขึ้น ซึ่งมันต่างจากอานิสงส์นะคะ อันนั้นคือผลลัพธ์ที่ตามมาทีหลัง เช่น อาจจะสุขภาพดี อายุยืน มีคนรักหรืออะไรก็ว่าไป
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ต้องแยกจากอานุภาพด้วย อันนั้นจะออกแนวพลังพิเศษ ความสามารถบางอย่างที่อาจจะเกิดจากบุญ เช่น ป้องกันภัยได้ ช่วยให้สำเร็จง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเอ่อตัวจริงเสียงจริงของบุญก็คือคุณภาพใจ คือความรู้สึกดีๆ สุขใจ อิ่มใจ ที่มันปิ๊งขึ้นมาตอนที่เรากำลังทำดี หรือนึกถึงความดีนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ความสุข ความผ่องใส ความรู้สึกสะอาด สว่าง สงบในจิตใจณขณะนั้น นั่นแหละค่ะ คือตัวบุญที่แท้จริง เป็นคุณภาพของใจที่พัฒนาขึ้นมา
ๆ โอเค ชัดเจนครับ ทีนี้ถ้าบุญเกิดจากการทำความดีแล้ว ความดีที่ว่าเนี้ครับ หน้าตาเป็นยังไง มีกรอบไหมครับว่าต้องทำอะไรบ้าง แหล่งข้อมูลเขาว่าไงครับเรื่องนี้
อ๋อ มีแนวทางที่ชัดเจนค่ะ เขาอ้างอิงหลักที่เรียกว่ากรรมบท สิบ หรือว่าทางแห่งความดี สิบ ประการนะคะ
กรรมบทสิบ
ใช่ค่ะ ถ้าจะสรุปง่ายๆ ก็คือการกระทำทางกาย วาจาใจที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น
อย่างเช่น
ก็ทางกายเช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม
ครับ
ทางวาจาก็ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ
อืม
แล้วก็ทางใจค่ะ คือไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่คิดร้ายพยาบาท แล้วก็มีความเห็นที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐินั่นเองค่ะ
ครบเลยนะครับ กายวาจาใจ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ ข้อมูลชี้ว่าการงดเว้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรมเฉยๆนะคะ แต่มันสร้างเอ่อสภาวะที่ปลอดโปร่งสบายใจให้เราโดยตรง พอเราไม่ทำร้ายใคร ไม่พูดร้ายไม่คิดร้าย ใจมันก็สงบไม่ต้องกังวล ความรู้สึกสบายใจนี่แหละค่ะที่เป็นบ่อเกิดสำคัญของความสุข หรือบุญที่เราพูดถึงกัน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง คือการทำดีตามแนวทางนี้ มันสร้างสภาวะภายในที่เอื้อให้เกิดความสุข ความรู้สึกดีๆ ที่เรียกว่าบุญ ทีนี้พอเรามีบุญหรือความรู้สึกดีๆ นี้ขึ้นมาแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงให้มันเอ่องอกเงยขึ้นได้ล่ะครับทำให้มันมั่นคงหรือมากขึ้นได้ไหม
มีค่ะ มีหลักการที่ช่วยในเรื่องนี้ ในข้อมูลพูดถึงหลักธรรมกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ค่ะ
อิทธิบาทสี่คุ้นๆครับ เหมือนเคยได้ยินว่าเป็นหลักสู่ความสำเร็จในเรื่องอื่นๆด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตวิมังสา
ใช่ค่ะ หลักเดียวกันเลย แต่พอเอามาใช้กับเรื่องบุญเนี่ย ข้อมูลอธิบายว่ามันช่วยแบบนี้ค่ะ หนึ่งคือฉันทะ ความพอใจ ต้องมีความรักความชอบในความดีที่เราทำทำแล้วมีความสุข อันนี้เป็นตัวเร่งเลย
อืมหืม
สอง คือวิริยะ ความเพียร ก็คือทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดบุญมันก็จะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
สาม คือจิตตะ ความเอาใจใส่ คือทำด้วยความตั้งใจจดจ่อ ไม่ทำแบบผ่านๆ ความใส่ใจเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้บุญนั้นมีคุณภาพ และ สี่ วิมังสา อันนี้ลึกซึ้งนะคะ คือการใช้ปัญญาใคร่ครวญทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันดีจริงไหม ดีอย่างไร มีประโยชน์อะไร การเข้าใจเหตุผลและความหมายเนี่ย มันยิ่งทำให้ความรู้สึกปีติหรือตัวบุญมันชัดเจนขึ้นค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการใส่ใจในการทำความดีแบบครบวงจรเลยนะครับ ทั้งความรู้สึก ฉันทะ การลงมือวิริยะ ความตั้งใจจิตตะ และความเข้าใจวิมังสา เพื่อให้การทำดีนั้นมันเข้าไปถึงใจเราจริง ๆ กลายเป็นบุญที่สมบูรณ์ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ คือทำให้มันไม่ใช่แค่ทำแต่เป็นกระบวนการที่เราอิงกับมันเต็มที่ ทั้งกายวาจาใจ แล้วความสุขความผ่องใสหรือบุญเนี่ย มันก็จะงอกเงยขึ้นมาจริง ๆ จากข้างใน
สุดยอดครับ ทีนี้พอเราสร้างบุญในตัวเองให้งอกเงยได้แล้ว มันมันอยู่แค่ในตัวเราหรือว่าเราแผ่ออกไปได้อีกครับ แบบว่าแบ่งปันได้ไหม
แบ่งปันได้ค่ะ ข้อมูลบอกว่าบุญหรือความสุขภายในเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เราคนเดียวนะคะ มันสามารถแผ่หรือแบ่งปันออกไปให้คนอื่นได้ โดยผ่านหลักการที่เรียกว่า พรหมวิหารสี่ค่ะ
พรหมวิหารสี่อ๋อ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ใช่ไหมครับ ที่ว่าเป็นคุณธรรมของผู้ใหญ่หรือคนใจกว้าง
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือการที่เราฝึกฝนพรหมวิหารสี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีต่อคนอื่นนะคะ แต่มันส่งผลย้อนกลับมาเพิ่มพูนบุญในใจเราเองด้วย
เลยครับ ยังไงครับ
คืออย่างเมตตาเนี่ย การที่เราปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขอยู่เรื่อยๆ ใจเรามันก็ชุ่มชื่นไปด้วย กรุณาพอเราสงสารอยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ ใจเรามันก็อ่อนโยนละเอียดขึ้นสูงขึ้น
ครับ
มุทิตาอันนี้สำคัญเลย คือยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีไม่ริษยา พอเรายินดีกับเขาใจเราก็ปลอดโปร่งเบิกบานไปด้วย นั่นก็คือบุญเหมือนกัน
จริงด้วยครับ
และอุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ไม่ลำเอียง มีสติรู้ทันอารมณ์ มันทำให้ใจเราสงบ มั่นคง ผ่องใส ซึ่งเป็นฐานที่ดีมากๆของบุญค่ะ
โห นี่เป็นมุมที่น่าคิดมากเลยครับ คือการที่เรามีใจปรารถนาดีต่อคนอื่นเนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องดีงามแล้ว มันยังเหมือนเป็นวิธีขยายพลังบุญในใจเราเองด้วย เหมือนยิ่งให้ยิ่งได้รับความสุขกลับมาที่ใจเราเอง
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ การเจริญพรหมวิหารสี่เหมือนการเปิดใจเราให้กว้าง ไม่ติดอยู่แค่เรื่องตัวเอง ซึ่งสภาวะใจที่กว้างและปรารถนาดีเนี่ยแหละค่ะ คือสภาวะที่บุญมันเติบโตได้ดีที่สุดเลย
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ เอาละครับ เราคุยกันมาถึงความหมายที่มาการทำให้งอกเงย การแบ่งปันไปแล้ว มีอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมาก แล้วในข้อมูลก็พูดถึงแบบน่าสนใจมากๆ คือเรื่องความเข้าใจผิดครับ ที่อาจจะเกิดบ่อยๆ เวลาเราพูดถึงการทำบุญ
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย เพราะมันจะโยงกลับไปเรื่องที่เราแยกตัวบุญกับผลของบุญตอนต้น ความเข้าใจผิดมักจะเกิดตรงนี้แหละค่ะ
ในข้อมูลเขามีเปรียบเทียบอันหนึ่งผมว่าเห็นภาพชัดเลยนะ คือเหมือนคนปลูกหญ้า แต่ดันไปนั่งรอจะเก็บข้าวนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ
ค่ะ การเปรียบเทียบนี้ดีมากเลย มันชี้ไปที่ปัญหาของการทำบุญโดยที่เอ่ออาจจะขาดองค์ประกอบสำคัญไปบางอย่าง อย่างแรกคือขาดปัญญาหรือความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็เหมือนคนปลูกหญ้า คือทำทำตามกันไปทำเพราะอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆ อยากรวย อยากถูกหวย โดยไม่เข้าใจว่าตัวบุญจริง ๆ คือความสุขความดีในใจ ไม่ใช่ตัวเงินหรือวัตถุโดยตรง เจตนาหรือความเข้าใจเมล็ดพันธุ์ มันผิดฝาผิดตัว ความคาดหวังรอข้าว มันก็เลยไม่สอดคล้องกับการกระทำปลูกหญ้านะคะ
อ๋อ คือทำดีแหละ แต่หวังผิดเรื่องหรือเข้าใจผิดไป
ประมาณนั้นค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือขาดเจตนาที่ดีหรือขาดความสุข อันนี้อาจจะพอเข้าใจหลักการมีปัญญา แต่ทำไปแบบเออเสียไม่ได้ทำตามหน้าที่ทำเพราะถูกบังคับ หรือทำแบบขอไปที คือใจมันไม่ได้มีความสุข ไม่ได้มีปีติยินดีจริง ๆ ขาดฉันทะ ขาดจิตตะ อันนี้ก็เหมือนมีเมล็ดพันธุ์ข้าวดีนะ แต่ไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างดี ขาดเจตนา ขาดความสุข ข้าวมันก็ไม่งอกหรือได้ผลไม่เต็มที่ ตัวบุญแท้ๆที่ควรจะเป็นความสุขใจ มันก็ไม่เกิดหรือเกิดน้อยมากค่ะ
ชัดเลยครับ แสดงว่าการจะได้ข้าว คือผลบุญที่สมบูรณ์จริง ๆ เนี่ย มันต้องเริ่มจากเข้าใจเมล็ดพันธุ์ บุญคืออะไร หว่านเมล็ดที่ถูก มีเจตนาดีทำความดีจริง ๆ และดูแลดีๆทำด้วยความสุข ความใส่ใจ
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลย้ำตรงนี้เลยว่า การทำบุญที่สมบูรณ์ที่จะให้ผลเป็นความสุขภายในตัวบุญอย่างแท้จริง และอาจจะส่งผลดีภายนอกตามมา อานิสงส์อานุภาพ มันต้องมีองค์ประกอบสำคัญครบ
แล้วองค์ประกอบที่ว่านั้นสรุปแล้วมีอะไรบ้างนะครับ
จากข้อมูลสรุปได้ สาม อย่างที่ต้องมาคู่กันค่ะ คือ หนึ่ง. ปัญญาค่ะ ความเข้าใจที่ถูกต้องว่า บุญคืออะไร มาจากไหน ทำดีนี้เพื่ออะไร แยกแยะได้ว่าอะไรคือแก่น อะไรคือเปลือก
ครับ
สอง. เจตนา ความตั้งใจที่ดี ตั้งใจทำจริง ๆ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้หน้า หรือทำส่งๆไป สาม. ความสุขหรือปีติค่ะ คือความรู้สึกอิ่มเอม เบิกบาน สุขใจที่เกิดขึ้นตอนที่กำลังทำหรือตอนนึกถึงความดีนั้นๆ อันนี้เป็นเนื้อแท้ของบุญที่สัมผัสได้เลย
ปัญญา เจตนาและความสุข
ใช่ค่ะ พอมีครบทั้ง สาม อย่างนี้บุญมันก็จะเกิดเต็มที่ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่ใจเรารับรู้ได้เองเลย ซึ่งเอ่อก็น่ากลับมาถามตัวเองนะคะว่า เวลาเราทำดีทำบุญต่างๆ เนี่ย เรามีครบทั้ง สาม อย่างนี้ไหม หรือเราอาจจะเน้นแค่การกระทำภายนอกอย่างเดียว
เป็นคำถามที่ต้องกลับมาทบทวนจริง ๆ ครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า บุญจริง ๆ แล้วคือคุณภาพของใจ คือความสุข ความปิติ ความผ่องใสที่เกิดจากการทำดีด้วยความเข้าใจ ด้วยเจตนาที่ดี ซึ่งมันเป็นคนละอย่างกับอานิสงส์หรือผลที่ตามมา และอานุภาพหรือพลังพิเศษ
ใช่ค่ะ แล้วบุญแท้ๆนี้จะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีทั้งปัญญา เจตนาและความสุขควบคู่กันไป เราเพาะให้งอกเงยได้ด้วยอิทธิบาทสี่แล้วก็แผ่ขยายให้กว้างได้ด้วยพรหมวิหารสี่
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้ว มันก็ชวนให้เรากลับมาดูที่ใจของเราเองเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการกลับมาที่พื้นฐาน คือการสำรวจใจตัวเองนี่แหละค่ะ ซึ่งก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เราลองไปคิดต่อได้ คือ ถ้าบุญแท้ๆ มันคือความสุข ความผ่องใสที่ใจเรารู้ได้เอง ไม่ได้ขึ้นกับพิธีรีตองหรือคำชมของใคร คำถามคือ แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะฝึกสังเกตหรือรับรู้ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากการทำดีของเราเองได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน การช่วยคนอื่นนิดหน่อย การพูดดีๆ การรักษาคำพูด หรือแค่การหยุดความคิดไม่ดี เราจะรู้ทันความรู้สึกดีๆ ตอนนั้น แล้วรู้ว่าอ้อนี่แหละบุญที่เกิดขึ้นสดๆเลย ได้ยังไงโดยไม่ต้องไปรอผลอะไรใหญ่โต การฝึกรับรู้ความสุขจากการทำดีในปัจจุบันขณะนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญของการสร้างบุญที่แท้จริงก็ได้นะคะ